สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะมานำเสนอวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหกนะครับในเรื่องของ แผนภาพกล่องนะครับสำหรับแผนภาพกล่องเนี่ยนะเป็น ส่วนหนึ่งของวิชาสถิตินะครับ ซึ่ง การเขียนแผนภาพกล่องเนี่ยนักเรียนจะต้องมีความรู้เดิมๆก่อน ก่อนอื่นคุณครูก็จะขอทบทวนนะครับทบทวนอะไรครับทบทวนค่ากลางของข้อมูลนะค่ากลางก็คือค่าที่เราใช้แทนข้อมูลทั้งหมดนะ ที่เรา สนใจนะครับค่ากลางมีอะไรบ้างตัวแรก อ่าก็จะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่าเฉลี่ยเลขคณิตเกิดจากอะไรครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเกิดจากการนำข้อมูลนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย เป็นการนำข้อมูล ทุกๆตัวเลยข้อมูลให้มาสิบตัวก็เอาข้อมูลทั้งสิบตัวมารวมกัน แล้วหารด้วยสิบคือหารด้วยจำนวนข้อมูล นะอันนี้นักเรียนจะเรียนข้อมูลก่อนก็ได้หรือไม่เรียนก็ได้นะแต่ทางดีก็คือนำมาเรียงก่อน เพื่อเราจะได้ทำตัวอื่นต่อเลยมัธยฐาน ตัวที่สองคือมัธยฐานมัธยฐานคืออะไรเมื่อเราเรียนข้อมูลแล้ว เราก็จะมาดูว่า ตัวที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดนั้นนะ คือจำนวนใด นะถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคี่ดูได้เลยแต่ถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคู่ก็หาเอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางสองตัวรวมกันหารด้วยสอง และตัวสุดท้ายคืออะไรฐานนิยม นะฐานนิยมคืออะไรฐานนิยมก็คือ ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดของข้อมูลชุดนั้นนะส่วนมากแล้วเราจะมีแค่สองจำนวน นะในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่สาม ค่าฐานนิยมเนี่ยเราจะดูแค่ สองจำนวนเท่านั้นนะครับ อ่าทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับครูก็จะให้ข้อมูลชุดหนึ่งนะฮะ เป็นอายุของนักเรียนห้าคนนะฮะ เห็นว่าข้อมูลนี้เราก็สเปซสปาอยู่สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ และสิบห้าและสิบขั้นแรกเรามาใหม่ครับเรียงข้อมูลก่อน จากน้อยไปมากเราก็ได้อะไร สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่และสิบห้า เดี๋ยวตัวแรกเรามาดูอะไรครับมาดูค่าเฉลี่ยก่อนค่าเฉลี่ยเป็นไงอ่าเห็นไหม เมื่อ เอาสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้ามารวมกันเราก็หารด้วยห้าให้ครูข้ามข้ามไปนิดนึงก็คือเมื่อรวมแล้วปั๊บเราจะได้ ผลรวมเป็นเท่าไหร่หกสิบห้า ใช่ไหมครับหกสิบห้า สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า หารด้วยห้าเท่ากับ สิบสามต่อไปครับดูอะไรครับมัธยฐาน มัธยฐานอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ มัธยฐานคืออะไรข้อมูลที่อยู่ตรงกึ่งกลางข้อมูลทั้งหมดตอนนี้ข้อมูลมีกี่ตัวห้าตัวเพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือใครครับ สิบสี่เพราะฉะนั้น มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ก็คือ สิบสี่ นะครับและตัวท้ายคืออะไรครับฐานนิยม ฐานนิยมคืออะไร คือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดของข้อมูลชุดนั้นๆมันในตอนนี้เรามีข้อมูลชุดนี้มีกี่ตัว ห้าตัวข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคือเลขอะไรครับสิบสี่คืออายุสิบสี่ปีเพราะฉะนั้นค่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ก็คือ สิบสี่ นะครับ นะฮะ ต่อไปครับ อ่า เรามาดูคุณครูจะให้ข้อมูลนะฮะ นะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย เลขคณิตนะเราจะมีข้อมูลเปรียบเทียบของนักเรียนสองห้อง เราจะได้ค่าเฉลี่ยเท่ากันมาดูประโยคนี่ครับห้องแรก คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสอง คะแนนต่ำสุดเท่าไหร่หกสิบสองนักเรียนดูครับ เดี๋ยวดูห้องที่สอง สูงสุดเก้าสิบเจ็ดแต่ต่ำสุดเท่าไหร่ครับยี่สิบห้า ค่ากลางตัวที่ครูจะให้เธอดูก็คือตัวละพิสัย พิสัยเกิดจากอะไรเกิดจากการเอาค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดหมายข้อมูลชุดแรกพิสัยได้อะไรครับ เจ็ดสิบสองลบหกสิบสองได้แล้วสิบ ห้องที่สองครับ เก้าสิบเจ็ดลบยี่สิบห้าได้อะไรครับเจ็ดสิบสองอันนี้ให้พูดถึงอะไรครับพูดถึงอะไรพูดถึง ห้องแรกกับห้องที่สองนักเรียนดู พิสัยห้องนี้คะแนนสูงสุดต่างต่ำสุดเท่าไหร่สิบคะแนนแต่ห้องนี้เป็นครับ คะแนนสูงสุดแม้คนเรียนเก่งอยู่นี่ครับแต่คนที่ตะอ่อนสุดคือยี่สิบห้า คะแนนก็ต่างกันเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองเมื่อเราพูดถึงนะห้องนี้มีการกระจายของคะแนนมาค่อนข้างมากหรือว่าค่ามากกับค่าน้อยห่างกันมากๆนะครับแต่ข้อนี้มีการกระจายของข้อมูลค่อนข้างน้อย นะครับ อ่า ทีนี้เราจะเข้าสู่ เรื่องอะไรครับแผนภาพกล่อง นะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ ควอไทล์ นะฮะ ควอไทล์คืออะไร นะฮะดูเลยนะครับ นะในทางสถิติเมื่อนำค่าข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปหามากแล้วเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะฮะนี่เราจะเรียกว่าควอไทล์หรือว่านี่คือความหมายของควอไทล์ นะและจุดที่แบ่งข้อมูลจะมีอยู่สามจุด นะฮะ ขออนุญาตตรงนี้เขียนผิดนะฮะข้อมูลมีอยู่สามจุดโดยจุดแรกนะเราเรียกว่าควอไทล์ที่หนึ่งจุดที่สองเรียกว่าควอไทล์ที่สอง และจุดที่สามเรียกว่า ควอไทล์ที่สาม นะฮะเดี๋ยวเราเรามาดูแผนภาพเพื่อให้เกิดความจำว่าเออนะควอไทล์นับแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนักเรียนดูนะครับ นะ เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยหามากนะนักเรียนดูตามสีนะ นะเดี๋ยวดูนะว่าคุณครูจะขึ้นอะไรบ้างนะเอาสีที่หนึ่งสีสองสีสามสีสี่ควอไทล์นักเรียนคิดว่าควอไทล์ที่หนึ่งอยู่ไหนควอไทล์ที่สองอยู่ไหนและควอไทล์ที่สามอยู่ไหนครับ คงคิดไม่ออกนะหรือว่าดูลองดูนะฮะอ่าตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ ควอไทล์ที่สองอยู่นี้ควอไทล์ที่สามอยู่นี้นักเรียนจะเห็นว่าควอไทล์ที่สองอยู่ตรงไหนครับ จะอยู่ตรงแล้วกึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมดเลย นะนักเรียนคิดว่าข้อมูลตรงนี้แต่ละสีเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอบได้ไหม อ่า ลองดูนะครับอ่าแต่ละส่วนก็จะแบ่งออกเป็นเท่าไหร่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลนะ ได้ไหมครับ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็คือข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัว นะ เราคิดไปว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกถึงควอไทล์หนึ่งก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควอไทล์ที่หนึ่งถึงควอไทล์ที่สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควอไทล์ที่สองถึงควอไทล์ที่สาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และควอไทล์ที่สามถึงค่าสูงสุดอีกเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าทีนี้นักเรียนครับเราจะหาตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งตำแหน่งควอไทล์ที่สองตำแหน่งควอไทล์ที่สามได้จากไหนครับ เราจะหาตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองและควอไทล์ที่สามก็ได้จากอะไรครับได้จากสูตรตัวนี้นะครับ อ่า อ่านนักเรียนลองดูนะฮะอ่านในใจพร้อมกันก็ได้นะครับตำแหน่งควอไทล์เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวย่อคือ คิว อาร์ เท่ากับ R ส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่งนะครับนี่คือสูตรการหาตำแหน่งควอไทล์วัน R R R คือใคร R คือ หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นั่นเอง วัน R ตัวนี้เราก็แทนด้วยอะไรครับ R ตัวนี้เราก็แทนด้วยหนึ่งส่วนสี่นะถ้าหา คิว หนึ่ง ถ้าตัวนี้เป็นเลขสองตัวนี้ก็คืออะไรสองส่วนสี่ ถ้าตัวนี้เป็นเลขสามตัวนี้ก็เป็นสามส่วนสี่ ได้ไหมครับ ถ้ายังสงสัยเดี๋ยวคุณครูก็จะขึ้น ตัวอย่างให้นักเรียนดู นะครับเรามาดูเลยครับตัวอย่างแรกนะ ข้อมูลชุดหนึ่ง นะเป็นคะแนนสอบระหว่างภาคเรียน นะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง นะครับเดี๋ยวครูก็จะแสดงวิธีทำให้นักเรียนดู อันนี้ครับจากข้อมูลเป็นคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับสิ่งแรกที่เราทำทำอะไรครับ อ่า ก็คือเอาข้อมูลมาเรียงนะเราจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรกคือ สิบสี่ สิบห้า ประเด็นครูเขียนตัวโตหน่อยนะสิบหก สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและสามสิบนี่เรามาดูตำแหน่งนะครับเดี๋ยวดูนะ ถามว่าทำไมคุณครูเขียนลักษณะนี้เราเราจะได้รู้ว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม ขอโทษนะครับสิบสาม และสิบสี่งั้นสรุปแล้วข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียนมีกี่คนครับ สิบสี่คนนั่นเอง นะสิบสี่คนนั่นเอง นะ จากตัวอย่างเขาสั่งให้เราหาอะไรครับควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สามและค่าสูงสุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ยังค่าสูงสุดต่ำสุดรู้แล้วครับ รู้ยังครับรู้แล้วนี่ตัวนี้ นะที่คุณครูวงกลมนี่ก็จะเป็นค่าอะไรฮะต่ำสุดกับค่าสูงสุดเดี๋ยวเราค่อยตอบตอนหลัง นะครับนี้สิ่งที่เราจะหา อันแรกก็คืออะไรครับหา คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ก็คือควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่หนึ่งเราจะหาอย่างไร ก่อนที่เราจะหาควอไทล์ที่หนึ่งได้เราต้องหาว่า ตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่งอยู่ที่ไหนเราก็มาดู ตำแหน่ง ควอไทล์ที่หนึ่งจากสูตรว่าอะไรครับสูตร จำได้ไหมครับ คิว อาร์ เท่ากับ R ส่วนสี่คูณด้วย n บวกหนึ่งนะฮะทีนี้มันก็เป็นไง คิว หนึ่ง R เราแทนด้วยเลขอะไรครับ หนึ่งส่วนสี่ n คืออะไร n คือสิบสี่ นะ n คือจำนวนข้อมูลบวกด้วยหนึ่ง เราก็ได้อะไรครับ สิบห้าส่วนสี่ เมื่อเราหารมาเรียบร้อยเราจะได้ตำแหน่งที่อะไรครับ สี่ สาม สิบสอง อ่าทดนะฮะสี่ สาม สิบสอง เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสาม ใส่จุดเติมศูนย์สี่เจ็ด ยี่สิบแปด มาเติมศูนย์สี่ห้า เพราะเราจะได้ตำแหน่งที่อะไรครับ สามจุดเจ็ดห้า นะครับตำแหน่งที่ สามจุดเจ็ดห้า ทีนี้นักเรียนดูครับตำแหน่งที่ สามจุดเจ็ดห้า อยู่ตรงไหน นะเริ่มตรงนี้มีตำแหน่งอะไรหนึ่ง สอง สามและสี่เพราะฉะนั้นตำแหน่ง สามจุดเจ็ดห้า ก็จะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ที่อะไรครับ ที่ สามกับที่ สี่ อยู่ตรงนี้นะฮะคือตรงนี้คือ Q ขออนุญาตนะครับตรงนี้ก็คือตำแหน่ง คิว หนึ่ง นะ คิว หนึ่ง จะอยู่ในกรอบนี้แต่ถามว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะ นักเรียนก็ต้องมาคำนวณอีกนะครับนักเรียนต้องมาคำนวณการคำนวณ เราต้องอาศัย วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับนักเรียนดูวิธีการนะครับ นักเรียน เห็นว่าตำแหน่งที่ สามจุดเจ็ดห้า อยู่ตรงไหนเรามาดูเริ่มเลยนะครับ ตำแหน่งต่างกัน คำว่าต่างกันคืออย่างไรก็คือตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันอยู่ หนึ่ง นะฮะข้อมูล ข้อมูลต่างกันเท่าไหร่ ดูตรงไหนครับข้อมูลข้อมูลนี่ก็คือนี่เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ที่สามกับข้อมูลที่สี่คือเลขอะไรครับสิบหกกับสิบแปดเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างกันเท่าไหร่ อ่าคุณครูขออนุญาตเขียนเลยนะครับเขียนด้วยหมึกสีนี้สิบแปดลบสิบหก แล้วก็ใช้เป็นสีน้ำเงินก็คืออะไรครับ มันก็คืออะไรข้อมูลต่างกันอยู่สองแต้ม ครับ นะ ข้อมูลต่างกันอยู่สองแต้มเสร็จแล้วเราก็มาดูตำแหน่งครูครูจะไม่ขอละครูจะเขียนเลยนะ ตำแหน่งต่างกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถามว่ามาจากตรงไหนครับนี่ไงฮะนี่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาใส่ตรงนี้ เข้าใจไหมครับนี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ข้อมูลต่างกันเท่าไหร่ ข้อมูลต่างกัน เมื่อกี้ต่างกันเท่าไหร่ครับสอง สองคูณด้วยอะไร ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยหนึ่ง หนึ่งตัวนี้มาจากไหนหนึ่งตัวนี้คือนี่ไงฮะเนี่ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ตำแหน่งต่างกันหนึ่งข้อมูลต่างกันสองตำแหน่งต่างกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ข้อมูลต่างเท่าไหร่ก็คิดออกมา เพราะฉะนั้นหนึ่งหารอะไรก็ได้จำนวนนั้นว่าเราก็มาคิดต่อเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทดนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณด้วยสองได้อะไรครับสอง ห้า สิบ สอง เจ็ด สิบสี่เป็นสิบห้าทดยมสองตำแหน่ง มันมันก็คือได้ครับ หนึ่งจุด ห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง คิว สาม โทษตำแหน่ง คิว สาม ที่เคลื่อนมา อ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลโทษขออนุญาตผิดจุดครับ คิว หนึ่ง เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง ก็คือใคร ตำแหน่งที่สาม ก็คือเลขอะไรสิบหกบวกตำแหน่งที่ต่างกันหรือเคลื่อนไปอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นมันก็คือเท่าไหร่ สิบหกจุดห้า มันเข้าใจไหมครับนี่คือการหาอะไรครับการหา คิว หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับเราจะหาอะไรครับหา คิว สอง นะครับหา คิว สอง ทำเหมือนเดิมเลยครับนักเรียน หา คิว สอง คิว สอง นั้นตำแหน่งว่าไงครับ ขออนุญาต ตำแหน่ง คิว สอง จากสูตร ก็เปลี่ยนจากอะไรหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ก็กลายเป็นสองส่วนสี่เพราะตำแหน่ง คิว สอง นี้คูณด้วย n ก็คือสิบสี่บวกหนึ่ง มันก็คือสิบห้า หารด้วยอะไรครับหารด้วยสองขอโทษครับ หารด้วยสองอ่า มันก็คืออะไร เจ็ดจุดห้า วันตำแหน่งควอไทล์ที่สองอยู่ไหนครับ อยู่ตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า นั้นตำแหน่ง เจ็ดจุดห้า อยู่ไหน เราก็มาดูตรงนี้ครับ เหมือนเดิมอ่านคุณใช้สีนี่ตำแหน่งที่เจ็ดอยู่นี่ ตำแหน่งที่แปดเพราะฉะนั้น เจ็ดจุดห้า อยู่ไหนครับอยู่บริเวณนี้ ว่ามันคืออะไรครับ เนี่ยเพราะนั้น คิว สอง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนรู้ไหมก็ทำวิธีการเดิมหมดเลยก็คืออะไร นะเทียบไปกับตัวอย่างครับ ตำแหน่ง ต่างกันเท่าไหร่ ตำแหน่งต่างกันหนึ่งข้อมูลต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็เลขอะไรครับ เลขอะไรครับเรียนยี่สิบสองลบยี่สิบก็เหลืออะไรครับ คุณครูวงเล็บไว้นะ มันก็คืออะไร ข้อมูลต่างกันสอง เราก็ดูฮะ ขอโทษครับตำแหน่ง ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันตรงไหนครับนี่ไงครับต่างกัน ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมฮะเมื่อตำแหน่งต่างกัน ศูนย์จุดห้า ข้อมูล ต่างกัน เท่าไหร่ครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสองหารด้วยอะไร หารด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรฮะหนึ่งเพราะฉะนั้น คิว สอง ก็คืออะไรครับ ก็คือ ตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งที่เจ็ดคือเลขอะไร ยี่สิบ บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับได้ยังครับ คิว สอง ต่อไปหาอะไรครับหา คิว สาม เรามาดูตำแหน่ง คุณครูเขียนหนังสือตัวโตนิดหนึ่งตำแหน่ง คิว สาม ก็คือเท่าไหร่ละ สามส่วนสี่ คูณอะไรครับ สิบสี่บวกหนึ่ง นั่นมันก็คืออะไร สิบสี่บวกหนึ่งเท่าไหร่ลูกสิบห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้า ส่วนสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ สองจุดเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า วันตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดสองห้า อยู่ตรงไหน อ่าขอโทษครับก็ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดอยู่นี่ ตำแหน่งที่สิบสองอยู่นี่มัน สิบเอ็ดจุดสองห้า ก็จะอยู่บริเวณนี้ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดกับตำแหน่งที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ คิว สาม นี่มันจะเป็นเลขอะไรครับเราก็ลองมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม นะฮะ เราดูนะฮะได้อะไร ตำแหน่งต่างกัน หนึ่ง ข้อมูล ต่างกันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดลบหก คุณครูขอรวบเลยนะต่างกันหนึ่งถูกไหมฮะ ได้ไหม นะฮะ งั้นตำแหน่ง ต่างกันเท่าไหร่ ศูนย์จุด สองห้า เพราะฉะนั้นข้อมูล ต่างกัน ต่างกันเท่าไหร่ครับก็หนึ่งคูณ ศูนย์จุดสองห้า เลยครับมันค่อนข้างจะบีบนิดนึงหารด้วยหนึ่ง หารด้วยหนึ่ง มันก็คืออะไร ศูนย์จุด สองห้า เอง เพราะฉะนั้น คิว สาม ก็คืออะไรครับ เพราะฉะนั้น คิว สาม เราก็คืออะไร คิว สาม เราก็คือ ยี่สิบหก บวกอะไรครับ ศูนย์จุดสองห้า มันก็คือ นะ ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้อะไรครับอ่าคุณครูลืมไปครับขอโทษ นึกว่าสอนสดอ่าเป็นการ นะได้แบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนได้หรือยังครับนี่คือการหาอะไรฮะ หา คิว หนึ่ง คิว สอง นะ คิว หนึ่ง ได้ละ คิว สอง ได้ละ คิว สาม ได้ละแล้วอะไรฮะค่าต่ำสุดกับค่า สูงสุด นะครับ อ่านักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับนะข้อมูลมีอยู่ชุดหนึ่ง ข้อมูลชุดนี้เริ่มแรกเราทำไงครับ เรามาเรียงข้อมูลก่อน เรามาเรียงข้อมูลก่อน เรามาดูตรงนี้ก่อนเราจะมีอะไรบ้าง เราจะแยกก่อนนะตำแหน่งแล้วก็ ข้อมูล เดี๋ยวดูนะฮะข้อมูลเรามีอะไรบ้างเอามาเรียงเลยนะครับ ยี่สิบสามอ่ะครูเงียบไป ยี่สิบหกสองจำนวน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดสองจำนวน สามจำนวน ยี่สิบเก้าสามจำนวน แล้วอะไรครับ สามสิบ ดูครับว่ามี ตำแหน่งอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้านั่นแสดงว่าข้อมูลชุดนี้ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ สิบห้าตัว นะฮะ เราต่อไปหาอะไรครับ มาดูว่าโจทย์สั่งอะไรบ้าง ค่าต่ำสุดกับค่า สูงสุดอยู่สองตัวนี้ นะครับ ต่อไปหาอะไร หา คิว หนึ่ง หา คิว หนึ่ง แต่ก่อนหา คิว หนึ่ง เราต้องไปหาอะไรก่อนครับ อ่าหาตำแหน่งครับ หาตำแหน่ง คิว หนึ่ง ได้จากอะไรครับ จากสูตรเลย คิว หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ทีนี้ข้อมูลเรามีเท่าไหร่แล้ว สิบห้าบวกหนึ่งเห็นว่าต่างจากข้อ ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ข้อมูลเป็นจำนวน คู่มันก็เลย รวมแล้วเป็นคี่ตอนนี้เราได้อะไรครับสิบหกส่วน สี่ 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 สิบหกเพราะฉะนั้นเห็นว่า คิว หนึ่ง อันนี้ง่ายเลยตำแหน่งที่อะไรครับ ตำแหน่งที่สี่แล้วตำแหน่งที่สี่คือเลขอะไรดูที่ หนึ่งสองสามสี่แล้วตำแหน่งที่สี่คือเลขอะไรลูก คือ คือครับ นี่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ก็คืออะไร ยี่สิบสอง นะเพราะฉะนั้นโจทย์นะมันขึ้นขึ้นอยู่กับ เขากำหนดโจทย์มาแบบไหนเพราะแบบนี้จะหาง่ายละไปดูกันดูหาอะไรครับ คิว สอง หา คิว สอง เราต้องไปหาอะไรก่อนครับหาตำแหน่ง คิว สอง จากไหนครับจากสูตรสูตรว่าไง ก็จะเป็นสองส่วนสี่ครับ คูณด้วยสิบห้าบวกหนึ่งโอเค มันก็กลายเป็นอะไรสิบหกส่วนสอง ถูกไหมครับ สอง สิบหกหารด้วยสองได้อะไรแปดเพราะฉะนั้น คิว สอง ตำแหน่งที่แปดเลขอะไรครับไปง่ายเลย ตำแหน่งที่แปดคือเลขอะไรครับ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้น คิว สอง ก็คือ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมมัน ตัวอย่างนี้กับตัวอย่างที่แรกต่างกันสิ้นเชิงเลยอ่ามาดูตัวสุดท้ายหาอะไรครับ หา คิว สาม เราก็มาดูว่าตำแหน่ง คิว สาม จากอะไรครับ สามส่วนสี่ คูณด้วยแล้วสิบห้าบวกหนึ่ง เหมือนเดิม ก็กลายเป็นได้ สาม คูณสิบหกส่วนสี่ สี่ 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 บวกสี่ สามก็สิบสองนั่นคือตำแหน่งที่อะไรฮะสิบสองเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าข้อนี้ ตำแหน่งที่สิบสองอยู่ไหนครับลูกอยู่นี่เลย ได้ไหมครับได้ไหม ตำแหน่งที่สิบสองก็อยู่ตรงนี้ เลขอะไรครับ ยี่สิบเก้า ฮะมันจบเลยฮะเพราะฉะนั้น คิว สาม ก็คืออะไร ยี่สิบเก้า หลังจากตรงนี้นะครับนักเรียน นะในการหาตำแหน่งควอไทล์ มันก็จะมีสูตรมันเอาทวนสูตรครั้งครับสูตรว่าไงครับ ควอไทล์สูตรว่าไง สูตรว่าไงครับ คิว อาร์ เท่ากับอะไร R ส่วนสี่คูณด้วยอะไรครับ N บวกหนึ่ง อ่า R แทนด้วยตัวเลขอะไรได้บ้าง ก็หนึ่ง สองและสาม N คือใคร N คือ จำนวน ข้อมูล นะครับ นะสำหรับชั่วโมงนี้นะนักเรียนก็จะรู้วิธีการหาอะไรครับหาตำแหน่งควอไทล์ ควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สาม นะซึ่งมันมีสูตรของมันเป็นสูตรของตายตัวเลยนักเรียนต้องจำให้ได้และแทนค่าให้เป็น นะครับ งั้นคาบนี้ครูก็จะเป็นการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับไว้ เจอกันคาบหน้านะครับสวัสดีครับ